จอกันอีกคลิปครับ วันนี้เท่ซ่อมเนี่ยครับเรือดำน้ำครับ เรือดำน้ำมาอย่างครับเนี่ยจะเรียกติดคุกมากัน <laughs> นะครับ คันนี้ขันน็อตนี่รอกี่ปีครับช่างเท่ครับ กี่เดือนครับ
ประมาณ5 เดือนนะครับ
ประมาณ5 เดือนนะครับเนาะ
ครับผม
การผมมัน3 เดือนครับ เด็กเส้นครับ เด็กเส้นเสียเท่ครับ เลยได้3 เดือนครับ คันนี้เปลี่ยนแบตนี่น่าจะใช้เวลาสัก2 เดือนครับ คันนี้นะเพราะคันนั้นฟิตเครื่องใช้เวลา3 เดือนนะครับเปลี่ยนแบตน่าใช้เวลาประมาณสัก2 เดือน นะครับแบตลูกเดียวนะครับ2 เดือนครับ ขันน็อตนี่ประมาณ5 เดือนครับช่างเท่บอกอุ้ยนิ้วมึงบาหายได้ป่ะเท่ มันทำงานตลอดอะเนาะ
อืม
เป็นหน่องโดนน้ำมันนะเบ้อ
เหมือนกัน
มึงโดนหนึ่งกอแบตอะ ฮะ
นะ
โดนหนึ่งเหรอ
หนัง
บ้ามือน้องโดนอย่างแบตเหรอ
เกียร์ว่ะ
เกียร์ตกใส่
อืม
ไอ้ เฮ้ย นี่ครับทำงานเนี่ยอยู่ในความประมาทครับยกเกียร์ประมาณ2 ปีครับ แล้วก็เนี่ยครับถ้าอู่นี้ทำงานนะครับไม่ต้องกลัวครับคุณภาพครับ ทำไปรอไปครับใจเย็นครับแต่รถกันนักแกครับเนี่ยโอ้อันนี้รถป่าหน่วยครับอันนี้ครับ บอกให้ทำเครื่องครับแกะวงนะครับ <laughs> เครื่องยนต์มีปัญหาครับป่าหน่วยแกะเลาะครับ นี่ครับจำได้ครับรถป่าหน่วยเอาครับไอ้หน่วยโด้ของเองครับ มันเป็นอย่างนี้กันเนี่ยเด้ ฮะ ได้การมันเกียร์แห้งวะ โอ้คุ้มค่าครับใจอะ เดี๋ยวกันนี้ก็ของไอ้หน่วยบอกไอ้หน่วยฝากบอกเลยครับแค่เครื่องเส้นมาถึงกับประมาณปีนึงครับจะได้ขี่ ตะเบ็ดนี่ยังรอไป2 เดือนแล้วครับ3 เดือนแล้ว ครับ รถเต็มอูเลยครับเขาทำดีครับบริการดี ด้วยประทับใจครับ โอ้อันนี้รอดฝึกงานปะ ฮะ โอ้มึงเอ้ยมึงมาผิดงานแล้วผิดบริษัทแล้วเฮ้ย นี่ครับเด็กฝึกงานครับมึงมาผิดบริษัทแล้ว แค่ไหนนี่ มึงเปลี่ยนตันป่ะ ฮะไปอยู่บุญหาบอลในหนันบอกเขาเซ็นนั่นเลย อ๋อมึงขึ้นผิดแล้วมึงพลาดไปแล้วพ่อย <laughs> พอตัวกันทอนมาตันครับ เขามาฝึกงานกี่วันครับ ฮะ ฝึกงานกี่วัน
ตุลา
ตุลา เขาคิดว่าจะเก็บกวาดความรู้อย่างไปได้บ้าง
ได้ไหน ฮะ โอ้โห โอ้โห
บ้านเขาอยู่ไหน
อยู่ตลิ่งชัน
ลิงชัน เขามานอนอยู่นี่เลยว่าไปกลับ
นอนที่นี่
เหรอเขาคิดว่าเขาจะเก็บเกี่ยวประสบการณ์นะว่าอยู่เนี่ย
จะเล็กสเปกว่า ไอ้สัตว์
โอ้บอล
เข้าอะไรเนี่ย
ลุงละลืม <laughs> โอ้ เขาเรียนโรงเรียนไหนเนี่ย มาได้เรียนแล้วอ๋อมาทำงานละ อ๋อนึกว่าฝึกงานนะฝึกงานเครียดแตนเลยเนี่ย นี่ครับช่างที่จะไปยกเครื่องยนต์ฝั่งพุ้นครับ
การนี้ครับไปลงแล้วครับ
อย่าเลยครับอย่าไปทำมันเลยครับเอ็นดูมันนะครับ โอ้ก็นึกว่ามาฝึกงานมึงจะเก็บเกี่ยวความรู้ได้บ้างไรนะ มาอยู่ได้กี่วันละ
อาทิตย์หนึงครับ
อาทิตย์หนึ่งแล้วอ่ะอาทิตย์หนึ่งนี่รู้จักหัวน็อตเบอร์กุญแจอย่างไร อ๋อรู้แล้วอ่ะอ๋อถือว่าดีดีพัฒนาครับอูนี้
หัวบักรู้จักเลยครับ
บอกหัวบักรู้จักแล้วครับอันนี้ยกเป็นลูกยางทั้งเครื่องของเรา ไปยกทำเครื่องใหม่ลูกยางทั้งเครื่องมันสีกหรือทำเครื่องใหม่แล้วอะ <laughs> เนี่ยครับลูกยางทั้งเครื่องมันสีกครับช่างที่บอกต้องยื้อ ฟิตเครื่องใหม่อย่างเดียวครับ เนี่ยครับ
แล้วไปทำงานอะไรอยู่
ไปเชียงรายกำลังกลับมาได้ปะ ไปประจวบอ่ะโพสเชียงรายไปนะ
แฟนนี่ สองคนเมียเลย
สองคนก็มีไอ้พ่อคนงาน กับคุณภรรยาตอนปิดเทอมมาดี อันนี้ก็ไอ้หน่วยบอกเด้อจากเกียร์กับเป็นเบรกเป็นคลัตช์ครับมันเนี่ย <laughs> รื้อหมดนะครับ จะไปคิดนะครับมาอูนี้ครับรื้อวิจัยครับ โอเคครับ EP นี้มาแซวน้องๆเขาเล่นครับสวัสดีครับ